ผักเริ่มสุกแล้ว เริ่มได้ที่แล้วบัดนี้ เฮาก็จะเอาข้าวคั่วมาใส่ได้บัดเนี่ย
อ่า
บัดเฮาสิปรุงอะ
อ่า
ตักข้าวคั่วใส่
ตากล้องมาทางพี่ จอยข้าวคั่วนะครับแล้วตอนแรกเห็นหอมครับ
หอมลาวใส่ข้าวคั่ว
หอมกินข้าวคั่ว
มันจังค่อยหอม1 ช้อน
ปั๊บ
2 ช้อน
ปั๊บ
3สวัสดีค่ะยายรวยพาจวดช่องมิวสิค ซาแน้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูอ่อมไก่บ้าน ใส่ผักกวางตุ้งเขาว่าเบิงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำนะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจยายรวยพาจวดแน่มาเบิ่งขั้นตอนแรกเนาะ
อย่างนี้ครับ
นี่นะ
อย่างนี้พักอ่ะ
มีผักอีตูปลูกเอาดอกเนี่ยเก็บเอาอยู่สวน
อ๋อ
กวางตุ้งเอามาจากบ้าน
เออ
ไก่บ้านก็เอามาจากบ้าน
เออ
สับไปแล้ว
มีแต่แนวบ้าน
ของบ้านๆ
ๆอืม
ก็ตำเคียงซะก่อนเนาะ
แม่น
มีแต่แนวบ้านๆบักพริกก็ บ่แดงปานใดดอก แต่หากเผ็ดเด้ล่ะ
โอ้ย พริกใหญ่เนาะ
พริกสีฟ้าเขาเอิ้นนะ มันน่ะเผ็ด ตำตะไคร้กับพริกใส่กันซะก่อนจังเอาหอมใส่ เอาแนวกันฟงมา กันกระเด็นมา
ชูรส
ผงชูรส ใส่อีกจักหน่อยก่อนย่านบ่เผ็ด เผ็ดแห้งหลายท่านพ่อกินบ่ได้ เรามีปิ้งหนูเราอยู่ดอกเราตื่นสวยๆแล้วก็มาปิ้งกินแล้ว
แม่น
อ้อมกินแต่เฮาดอกสองคน มี แนวกบตีนเพิ่น <laughs> แนวกรบ แนวชอบ
ตามโดนบ่เลย
แหลกๆจักหน่อยอย่างละ
โดนจะได้ผิด
อ๋อสิใส่หอมแดงแล้ว เอาก็มาใส่หอมแดง ใส่เบิดรส เพราะว่าครกมันหน่อยมันดิ้นบ่ได้
ว้าย
สีขาวแต่ว่าเผ็ดเด้อสุดละ
แม่น
ว้าย
กินเผ็ดนะครับตัวนี้
ว้ายกินบักเผ็ดเนาะ เอา เอาก็จะมาโคเล่โคเล่ใส่หม้อบัดทีนี้ ใบบักหูดฉีกไว้ก็ใส่ก้อนพร้อมกันกับไก่เลย อันนี้เราก็หาแนวตักก่อน จ้อย
หวานหวานน้ำมันก็เด้อ จังกลับไปเลย
เอากับมาโคเลโคเลใส่หม้อเนาะ คั่วแบบลาวๆเด้อ ใส่ปลาแดก คั่วแบบอีสานเราก็เอาน้ำล้างครกมา
แม่น ใส่ปลาแดกใส่ข้าวคั่ว
แมน คั่วแบบอีสานอีสานบ้านเฮา เราก็สิ เอาน้ำล้างครก ล้างทั้งสากพร้อมเด้ แล้วก็เทจั่วเพื่อเขาจะได้ไปคั่ว แล้วก็มาข้างเลยแบบที่นี่ ใส่ปลาแดกก่อน ปลาแดกอันนี้ใส่แกงได้ป่ะ
เปิดให้เนาะเดี๋ยวซื้อมา
พี่ดาว่าได้อีกเด้เนาะ
ได้แซ่บ ปลาแดกส้มตำ
ปลาแดกตำบักหุ่ง ซื้อของเขามันยากมันเค็ม
ปลาแดกตำบักหุ่งมันจะมาเข้มแห้ง
สิบ่เค็มแห้ง
เน้นนัว ใส่ปลาแดกนะครับแจกความแบบล่างๆครับ
ใส่ปลาแดกน้ำ
ปลาแดกก็ยังหยอดด้วยข้าวคั่วตอนท้าย
คันเฮาอัน เฮาสิคนเฮาสิอันเอาตอนมันใส่แต่ว่าเฮาก็ต้องใส่ตะแกรงลวกซะก่อนใส่สองใส่ทัพพีหนึงนั่นล่ะ น้ำเอาแต่น้ำมันใส่
มาเต็ม
คันเฮาเอาตอนใส่มันซ่า เฮาต้องลวกเด้
แม่น
ลวกตอนมันเด้ โอ้หอมอยู่เด้เนาะ
ง่ายตำบักหุ่งเนาะ ปลาแดกส้มตำ
อันนี้รสดีเด้อ
อันนี้เราไม่ได้ห้างป่ะ
บ่ โอ้ยแล่นได้ตลอดเนาะ ประมาณช้อนกาแฟเนี่ยเพราะว่าถ้าพีมันใหญ่เนาะ ใส่หยังอีกบ่เนี่ยแป้งนัวจักหน่อย เพราะว่าใส่ตอนตำแล้วเด้ ใส่หน่อยนึง ขาดบ่ได้ดอกใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายผู้ใดบ่กินก็คือบ่ใส่ อีหยังอีกบ่เนี่ย เบิดละมั้ง หาฝามาปิดไว้ซะก่อน
มา
ปิดรอ
เดี๋ยวรอพักชมโฆษณากันจนครับท่านผู้ชม
แปะสุกพุ่นละ
เอาสุกไปขั้นตอนต่อไป ใส่หยัง
สุกแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้ว ต้นหอมเฮาปลูกเอง
หวมได้เลย
กวางตุ้ง ผักอีตูเฮาก็ปลูกเองยามนี้บ่ค่อยงามดอก
เก็บมาโอ้ล่ะ สุกแล้วเรียบแล้ว
ว้าก็ใส่ผักไปเลยเนาะ
แมน
คือหลายแต่ละอย่างละหน่อยๆหนึ่งอย่างละกำหนึ่ง ใส่เบิดนี่ละ
มันยุบบ่
มันยุบผักอันเนี้ยมันหลายซื่อ ต้นหอมนี่ก็ใส่พร้อมกันโลดกับผักอีตู่
แม่นพอได้
เต็มหม้อพอดี
เต็มอับครับ เดี๋ยวมันก็ยุบลงเด้อผัก
มันก็ยุบเดี๋ยวมันก็ยุบ
ได้กินผักพร้อมตัวอ่อม
ไม่อ่อมเนาะผักหลายๆด้วย
ไม่ใช่ต้มเราต้องกินแต่ตอนกับน้ำ
แม่น นี่เน้นผัก ไม่เน้นตอนบ่ได้เห็นว่าเริ่มยุบละ
อ่อมน้ำ
ทำการซิมก่อนบัดนี้
น้ำอุจุ
น้ำอุจุ
ได้หยอดข้าวคั่วบ่
หยอดบัดนั้นบัดเฮาสิปรุง เดี๋ยวเฮาไปหาช้อนมาซิมก่อน
แม่น
ช้อนกลาง
ช้อนขอบ
หาช้อนมาชิมก่อน ช้อนกลาง แกงร้อนช้อนกลางซิมกันเด้อ
อันนี้ช้อนใหม่เอาลงได้
ว้าวแซ่บ
นัวหรอบ่
ว้าวเป๊ะเลย รอสุกจักหน่อยเด้อ ให้ผักสุกเฮาจะค่อยปรุงได้
เอาอีกบ่ ปิดอีกบ่
ปิดโลด
ปิดก่อน ส่งโฆษณาก่อนครับ เอาละบ่ ผักสุกละบ่
แกงเตาแก๊สมันจังซี่ล่ะ
ครับ
บ่คือเตาถ่าน
เปลี่ยนมุมมาทางนี้ ควันจักหน่อย
เนี่ย ผักเริ่มสุกแล้ว เริ่มได้ที่แล้ว เฮาก็จะเอาข้าวคั่วมาใส่ได้บัดเนี่ย บัดเฮาสิปรุงอะ ตักข้าวคั่วใส่
ตักกล้องมาทางพี้ หยอดข้าวคั่วนะครับ แล้วตอนแรกให้หอมครับ
หอม หอมลาวใส่ข้าวคั่ว มันจั่งค่อยหอม หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน มันน้อยเด้
สี่ สี่ ช้อนน้อยๆ หนึ่งนี่ เบิ่งเอาเลย
ช้อนน้อย แล้วก็สิโคเลโคเลให้มันเข้ากันเนาะ ผักก็เริ่มสุกแล้วบัดนี้ ได้ที่แล้วบัดนี้พี่น้อง ว้าว เอาตอนขึ้นมาหน่อย
แม่น
เวลาถ่ายมันจะงาม ได้ที่แล้วบัดนี้เนี่ย เฮาก็สิปิดไฟเลย
ปรุงแล้วบ่ เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่ก่อน มาตั้งนี่ละ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ นี่เฮาก็สิปรุงลงมาเนี่ย หม้อหูมันแตก มันจับบ่ได้ หูมันแตกอะ
ฮ้อนแล้วถืกเหล็กเนาะ
มันเป็นเหล็กนี่เด้ หูแตก
ไว้ออก ไว้เอาหนีหูมันน่ะ
โอ้ มันบ่งาม
บัง
ว้าว
โอ้
หอมเตะดังทวน
หน้าตาแกงอ่อมน้ำอุจุ ใส่ผักหลายๆ แบบนี้เขาเรียกอ่อมเรียบร้อย แม่น ลาท่านผู้ชมครับ บาดเฮา
แล้วล่ะพี่น้อง ลาเด้อบัดนี้เด้อ เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจยายรวยพาจวด ช่องมิวสิคแชนแนล ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน หาเงินก็ให้มันหมานเฮงๆ ทั่วหน้าทั่วตาสู่ผู้สู่คนเด้อ ส่ำนี้ล่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย
เป็นได
ว่า